ครับสำหรับตัว Oppo Reno14 5G นะครับ ในส่วนของการอัดบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งค่าในส่วนของการอัดเสียงระบบและก็เสียงไมค์ไปพร้อมกันได้นะครับตามปกติอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเปิดปิดในส่วนของไมค์และก็เสียงระบบได้ขณะที่เราทำการอัดวิดีโอหน้าจอนะครับ แสงอาจจะจ้านิดนึงต้องขออภัยนะครับ ขณะที่เราบันทึกเราแตะด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวเมนู pop up ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกที่จะเปิดปิดการอัดเสียงต่างปิดเสียงระบบปิดเสียงไมค์นะครับ เช่นปิดเสียงระบบนะครับ เปิดแค่เสียงไมค์ไว้ก็ได้นะครับ ขณะที่เราบันทึกวิดีโอหรือว่าปิดทั้งสองนะครับ ก็ปิดได้หรือว่าเปิดเสียงระบบ เราไม่อัดเสียงไมค์ก็ได้นะครับนี่ครับสะดวกดีแล้วก็ง่ายนะครับ เราสามารถเปิดปิดระหว่างที่เราทำการอัดวิดีโอหน้าจออยู่ถือว่าตอบโจทย์บางครั้งหลายคนอาจจะต้องการบางส่วนของเสียงในระบบหรือว่าอาจจะมีเสียงเล็ดลอดหรือว่าบางคนต้องหยุดก็ปิดเสียงไปดีกว่าการกดปิดการบันทึกนะครับถือว่าน่าใจดีนะครับ ลองดูนะครับ Oppo Reno 14 5G นะครับ